นี่น้องพามเลน่าแล้วว่ะ เลน่าแล้วว่ะ อะไรฮาเวนไอ้ที่เฮเว่นอีกแล้วเหรอ
เอ้า โดนจับเฉยโดนจับเฉย
แต่ เฮ้ยเราล้างคำศัพท์ด่านนี้แล้วได้ไหมได้แล้วได้แล้วใช่ไหมพี่เบสรู้สึก
ได้ครั้งเดียวเองนะ มันถือว่าล้างคำสาปได้ครั้งเดียวอะ
เฮ้ยครั้งที่สองพี่ครั้งที่สองมาพิสูจน์กันไป
ไปนะ
ดูเลน่าสิเลน่าคนใหม่ของเรา
ไม่ตั้งแต่น้องพามได้พบกูเลยนะกูไม่เคยได้จับอีกเลย
ไปเจ็ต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 ไป
ความจริงว่ะ
เจ็ตหรือสโมกแล้วแต่อะไรก็ได้ตอนเนี้ย
Select your agent.
Select your agent.
เฮ้ยไวเปอร์มีแล้วนี่แต่ว่าตอนนี้พี่เพชรอะไรก็ได้แล้ว
Relax. I've already sorted everything.
สโมมีแล้ว
เล่นอะไรก็ได้ไปตอนเนี้ยว่างฟรี
โอ้ตั้งแต่น้องพามรู้จักกับเลน่ากูไม่ได้จับเลน่าอีกเลย เศร้าจัง
เหงาเหงา
เดี๋ยวพวกเราพวกกูยังมีเกมที่ว่างที่หนึ่งนะเพื่อนพวกกูยังว่างที่หนึ่งนะทั้งเนาะพวกกูรอต้อนรับ
อยากเล่น อยากเล่นเก่งอ่ะเล่นไม่เป็นอ่ะนะ <laughs> เล่นยากอ่ะ Valorant อ่ะ
เอาสเต็ปพีวีมาใช้ดิสับไวไงสับไว
ใช้ไม่
สไปสเต็ปพีบีสเต็ปพีบียิงแล้วได้โหลดวะสเต็ปพีบียิงได้โหลด
ใช้ไม่ได้เลยเพื่อน
เออยิงเสร็จแล้ว
ยิงได้โหลด ยังไงไอ้เชี่ย
เล่นโคตรยาก
ฮัลโหลได้ยินเปล่าได้ยินเปล่า
แต่ต้องซื้อ เล่นแล้วพี่
ได้ยินครับ
แต่ต้องซื้อสับไวก่อนนะ
ผมปิดไมค์น้องพามไว้นะ เปิดไงวะ
อ้าว แล้วตัวพี่เขาไปอยู่แบบนี้ได้ไง
โอ้
ที่ไหนอะซีเหรอ
สี่พี่สี่
สี่สี่ครับสี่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 
วางแล้ว
พี่เพชรวันนี้พี่ลอง stream ในโทรศัพท์อ่ะพี่
Spike planted.
ไอที่ส่งคลิปมาให้ดูอ่ะ
ใช่อันนั้น ROV ไง
เท่ว่ะ
Last player standing.
อุ้ยกูโมยไม่เชื่อหุ่นที่เสือกเนี่ยกูเข้าอ้อมหลังดีกว่ามาพามข้ามดูกูด้วยโอ้ย
ร้อย
ช้าไป
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรสวยแล้วสวยแล้ว
<laughs>
I know that Killjoy's tricks. Wait,
โอ้แต่คิว
she knows mine. <laughs> Finally, a challenge.
ตลาดจ้า เซฟนะครับผม
อย่างฟัน
Turret out.
ไป
Alarm bot out. Placing swarm grenade.
ฮัลโหล
ไปแล้ว
พี่ยังอยู่
ตั้ง
ไม่
F
F
F ก่อน
จะ เอ
Feeling set. Turret destroyed.
เออพี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
ไม่มี
Placing
แล้ว
found them. Swarm grenade out.
อุ้ย มันแตก
Oh. Oh.
Enemy spotted A.
Spike planted.
No chance. Out of charges.
วิ่งเชี่ยแม่นนะวะ ขวาไป
ไอ้ เหี้ยโอ้โหสายมีใต้เว้นอีก
Last player standing.
อุ้ย
ตัวแตกเลย
โทษอันนั้นกูก็ไม่รู้
รู้ดีไอ้สัตว์
เล่นดีจังวะ
เอ้ย คำสาปมันจะกลับมาแล้วเหรอ เรา ล้างไว้ได้ครั้งเดียวเองนะ
You can trust my bots. They only malfunctioned that one time, and honestly, she won't miss that finger.
กูเพิ่งตื่นพี่ทำไมว่ากูเพิ่งตื่น
ได้ไป รอก่อนเพื่อนกูเพิ่งตื่นแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
Placing alarm bot. Placing swarm grenade. Placing swarm grenade.
ไม่อยู่ไม่ดับ
Spike down A.
อุ้ยไอ้เหี้ยกูจอย
Last player standing.
กูยิงไม่แตกวะ
ใครมันทักมาว่า
ทำไมกูยิงไม่แตกอะเห็นกูจอย
ยังไม่แตกมาเท่าไหร่แต่ใครทักมาพี่กูดูก่อน
Spike planted.
แล้วเศษแม่งแม่นจังเลยบางกูทำไมอ่ะน้องพามไปสิเพื่อนไปสิน้อง
อ้าวพี่เพชรยืนนิ่งไปแล้วพี่
อ้าว เดินเงียบๆไปช่วงนึง
พี่เพชรพี่ฮัลโหล
กลับมาแล้ว
เออแล้ว
Reloading. Placing sentry. Turret destroyed. Many enemies A.
สวย
แต่ยังไม่ต้องพีนะ ไม่ต้องรีบพี
Spike down A.
You will not kill my ally.
เอาไป
Ah!
โอ้โห
เอ้าเชี่ย
Last player standing.
ข้ามหมูปืนแล้ว แม้กระทั่งปืนพกธรรมดาเราก็สู้ไม่ได้
Enemies close. Eyes up.
มันมีอันติแล้วกูยังไม่มีอันติโอ้โหใส่ฝั่งนู้นยังแบกว่าเราไม่มีอันติเร็วจังเหี้ยตัวแบกเนี่ยกระดาษอะ
อันนี้มีแท็ก
เข้านู่นนะ
ได้หนึ่งครับ โอ้โหไม่มีตัวเข้ามาแล้ว โอ้เจ็บสามตัวพี่โดนตีผมสามตัวโดนตีผมสามตัวทางยาวทางยาวพีทางยาวอ้าย
Placing alarm bot.
อุ้ยเชี่ยทางยาว
Last player standing.
โอ
น้อง้พามน้องพามเป็นไรน้องพามน้องพามปิงหายน้องพามไม่หาย
Spike planted.
น้องพา moonwalk น้องพา moonwalk เอามาแล้ว
โอ้โหดูปิงดิ เราเลือกเซิร์ฟให้น้องพามผิดเปล่าเนี่ย
เดี๋ยวตอนนี้ไม่รู้เดี๋ยวยอมก็ได้ไหม ห้าแต้มแล้วยอมเราไปยอมเมื่อ
เออได้
ได้หมดพี่ปาจะเล่นด้วย แล้วเดี๋ยวกูจะได้ไปเติมข้าวด้วย
เน็ตพี่เป็นไรเนี่ย
ปาเต็มตัวเลยพี่มันแพ้ขาดอ่ะ
น้องพามกลับมาแล้วจะไม่ทันแล้วเถอะ
แต่พี่ปาร์คมาแล้วผมก็อุ่นใจช่วงหนึ่งอยู่อย่างนึงก็คือผมคุณซื้อแล้ว
If you lose focus, you die. Breathe when it's over.
กูอยากมองเลย easy มาแน่นอนเลย
Attackers win.
Reloading.
ไม่มีไม่มี
ไม่มีสังคม Valorant ยังดีอยู่
ยังดียังดี ถ้าเป็นวายลีฟนะพี่ไม่รอดหรอกจริงๆ
พี่ปั๊บ
พี่ปาร์คผม
ยิดแม่งเอ๋ยอีกแล้ว จบเร็วจังวะ
คือมันสู้ไม่ได้พี่มันสู้
อ๋อน้องพามไปไหนอ่ะน้องพามไม่เล่นแล้วเหรอ
เน็ตไม่ไหวป่ะ
เชิญ
อ๋อแล้วเออก็เลือกสิงคโปร์สองนี่ปกติน้องพามเข้ากับสิงคโปร์สองไม่ใช่เหรอ
มันขึ้นว่าพี่เพชรกับพี่ไปในเกม
ไม่ออกมาเข้ามาแล้วไม่ใช่เหรอเนี่ยพี่ปาก็มาอยู่
อยู่หน้าล็อบบี้
เอานี่น้องพามาแล้วนี่ เอาแล้วใครหายไปอ่ะ
พี่หรอ
อยู่ไม่ใช่เหรอก็ครบนะ
ไอ้พี่ออก
กดได้ปะ
ไม่ได้
ได้ได้กดได้
พี่ไม่ชวนพันมาเล่นเหรอ
อะไรผมไลฟ์อยู่พันไหนผมรู้จัก
ส
เออ
รุปเขาเป็นใครพันนี่คือคนในสาขาเราเหรอ หรือเขาเป็นใครไม่รู้จัก
ปิ่นไง
พูดถึง
อ๋อเขาก็เป็นเหรอ
ไอ ไอวิวก็เล่นนะเว้ยเกมเนี้ย
ใช่
อ๋อพวกผมเล่นกับเขาไปแล้วพี่
ใช่ผมเล่นกับบิวไปแล้วพี่
อ่ะเป็นไงบ้างเป็นไงบ้างฝีมือ
กดเลยกดเลยสงสัยต้องพาไปเล่นกับ
ไว้ เล่น เล่นดีนะเล่นดี
เพราะว่ากูเห็นแม่งไปหาซื้อรหัสอยู่อะไอวิวอะ
วิวเล่นดี
ซีรหัสเลย เล่นดีกว่าผมอีกพี่ผมนี่ไม่เอาหาเหนียวอะไรเลย
ไอวิวน่าจะหาทีมลงว่ะสินสันอีสปอร์ต
อืม
นี่ไงฟอร์มทีม
เอ้ยผมเป็นนักพากย์ตัดผมแล้วหนึ่ง
เป็นสตรีม ตัดไว้เป็นหนึ่ง
ตัดผมแล้วสองผมเป็นนักพากย์
ไปเลยพี่ยุบโครงการพี่ <laughs> ผมว่าไม่รู้
ไงเอฟกับพลอยแล้วก็หาอีกคนหนึ่งใครก็ได้
แพตตี้แพตตี้เดี๋ยวให้ยืมคอม
ตีมัน
ไอ้เหี้ยเอาจริงนะถ้าเกิดว่าเล่นเล่นเล่นกันตี้ดีนะกูว่ากูเสียเวลาสมัครอะมากกว่าเสียเวลาเล่นอีก
เอาวีก็มีไอเอฟไง
เออเอาวี
เออ
Match found.
เฮ้ยมันมีวายลิฟวายลิฟ
มันน่าจะหาได้อยู่แหละ
วายลิฟวายลิฟ
อันนี้จะไปถ่วง
ถ้ามันจะลงอะนะ
ROV อ่ะจะไปถ่วง F
วายลิฟวายลิฟพี่วายลิฟวายลิฟผมไม่ได้พากวายลิฟผมไม่ได้พาก
ตกลง LL นี่ Wild Rift หรือว่า LL Garena
พี่เพชรเสียงเข้าไอ้นี่ป่ะเนี่ยเสียงเข้าเกมป่ะ
เอา เอาเกมมันมีทั้ง L L Y Garena แล้วก็ L L Y Live เลยพี่สองอย่าง
อ๋อโอเค
เสียงเข้าเกมของพี่เพชร
ไอเอา ทำไมไมค์มันบักวะ
ผมก็เคยเป็นอยู่ช่วงหนึ่ง ไอ้บล็อกนั่น
บักกูสั่ง
รีบเล่นเลยนะ
ศูนย์หก
รีบเล่นเลยนะก่อนที่น้องพามจะกลับเข้ามาแล้วไม่ได้เล่น
เดือนอะไรอ่ะโอเคตัวเดิมของกู Come on come on come on 923เสร็จแล้วจะหายไปช่วงนึงนะเดี๋ยวไปขอเติมข้าวเลือกตัวละครแล้วด้วยเดี๋ยวมานะ
AFK อีกแล้ว
ว่า
ว่า ว่า
แต่ครั้งนี้มันไประบอก
พวกเพิ่งเห็นข่าวไอ้เหี้ยวารานไอ้เหี้ยแมนยูมึงเสริมน่ากลัวจังวะแชมป์ปะเนี่ยปีเนี้ย
โหถ้าไม่แชมป์ก็โซชาเอาแล้ว แต่ขนาดนี้
เออคือไอ้เหี้ยยังไงก็ต้องการันตีหนึ่งแชมป์อะอะไรก็ได้อะ
ใช่ ขนาดนี้ไม่ได้หรอกพี่ถ้าไม่แชมป์
เฮ้ยมึงเจ็บแน่แฟนบอลพร้อมงัดหน้ามึงแน่นอนอะ
<laughs>
I know I am over there, but my mind rejects the thought. Does she feel the same?
What is and you shall receive
พี่ไปไหน AFK
วันนี้ผมได้เอ็ดแล้ว ดูเท้าพอใจแล้ว
ไอ้เหี้ยยิงได้มากกว่า10ตัวตอนนี้ก็ดีใจเนี่ย
ไม่ได้เล่นมา2-3 วันละ2 วันก็
อ่ะพี่ไม่ได้เล่นมาเกือบเดือนน่ะ
ว่ายังไม่มาครับว่า
กินข้าวไปก่อน กัน เหตุการณ์โควิด
เฮ้ย เอก็มาเอก็มาพี่
กลาง
พี่เฝ้ากลางไว้
เฮ้ยมีคนสลิงมา
หมามา
ระวังท่อนะ
สลิงสลิง
โอ้ยเหี้ยเมาส์ช้าขัดไม่ทัน
นี่ เหี้ยหนึ่ง
เปิดแล้ว
เฮ้ยเหี้ย
อ้ว
โอ้โห
Spike planted. Last player standing.
<laughs> ว่าไปแล้วว่า
ผมยังว่าเจ๊ง ว่าโอเคแล้ว
Omen, you are a capable fighter.
เปิดมาว่า
นี่กลับมาช้าไป
Okay, that is all.
เอาไปหนึ่งรอบพี่
คือถ้าเกิดไม่พร้อมทำไมมึงถึงแบบไม่ต้องกดวะ ไม่ทำมาให้เรียบร้อยก่อน
โทษทีพี่มันไอ้นี่มีปัญหากับไอ้นี่นิดนึง
โอเคโอเค
โอ้ยโอ้ยค้าง เอาแล้วปัญหาค้างกูมาแล้วจะเป็นอยู่ช่วงนึง
เออสรุปใครเช็คยอดเงินได้บ้างวะพี่เข้าไปดูเมื่อตอนบ่ายแม่ง
Come on, let's go!
ไอ้เหี้ยค่าชำระเงินไม่ขึ้น
ได้ข้อมูลการเงินยังไม่ได้เลย
ไม่ได้ก็ประกันเงินยังเข้าไม่ได้
เออเข้าไม่ได้เหมือนกัน
เข้าไม่ได้เหมือนกันพี่มันไม่ได้เหมือนกัน
ก่อนไอตอนช่วงลงทะเบียนอะเข้าได้แต่อันนี้รู้สึกเขามีปัญหา
Bomb buddy out.
ปิดมั้ง
มันน่าต้องบั๊กอะเพราะว่าถ้าแบบว่าไม่บั๊กก็
เฮ้ยเอมาพี่เอมา
เอมาเอมา
คือแบบ
ปิงผมก็มาแล้วตอนนี้ปิงผมก็มาเหมือนกัน
ไม่แต่มีใครแคปหน้าจอตอน30,000ไว้ป่ะจะแคปไปแล้วขอเงินพ่อ
พี่ผมค้างแป๊บนึง
อยู่ในอะไรกลุ่มอ่ะมีคนน่าจะมีคนอยู่นะ
เอ
ไปช่วยพี่เพชรหน่อยไปช่วยพี่เพชรหน่อยไปช่วยพี่เพชรก่อนผม
ช่วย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 
เออเข้าไปแล้วพี่
Reloading.
ตายนะ
Spike planted.
เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเอ้ย ได้หนึ่งนัด
เอสแปด
สองนัดหัวสองนัดเจ็บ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 
โอ้
ทำไมอ่ะ
Last player standing.
โอ้โหหลังเข้า คาโยทำอะไรเนี่ย
นั่นเลยดิ
Holy fucking god
One enemy remaining.
ไอเหี้ยเข้าไม่ได้ อะไรสอนอคืออะไรวะ
สอนอ
อ๋อโล
สอนอบางขวาง เอ้ย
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 Clutch.
แต่กูไม่ชมกูไม่ชมมึงหรอกนะเพราะมึงไม่ได้แต้มอ่ะกูไม่ชมมึงหรอกนะ
ไอสัตว์อยู่ดีก็ช่ำเฉยเลย
บาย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 
การ retake ช้าไปนะ
retake คืออะไรวะพี่
retake คือ อยู่ B แล้วก็กลับมา
กลับมา
A อะไรอย่างเงี้ย
คือการอ๋อ
rotate อะ
retake
คือผม
rotate ใช้กับฝ่าย
พูดบ่อย
rotate ใช้กับฝ่าย แต่ถ้าฝ่ายบุกใช้กับ
ไม่ต้องอยู่ตรงไหน
retake
เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วโอเค
ยืนผิดที่ไปไหนกูเนี่ย ยืนไป
เดี๋ยวไปพากแล้วไม่รู้เรื่อง retake คืออะไร
Bomb buddy out.
เฮ้ยบีเข้ามันจะเข้าเอ้ย กูก็ค้างไอ้สัตว์ ฮัลโหลไม่โดนไหม
เรา ไม่มีแล้ว
ฮัลโหลฮัลโหล ไปอยู่ที่ไหนเธอเนี่ยเล่า
เข้าเอนี่
ฮัลโหล
ไอสัตว์รัดกลางกันหมดเลยเหี้ย
บ้านไป
อุ้ย
แปดแปด
Last player standing.
โอ้โหปืนไม่รู้กี่กระบอก
โอ้โหแพ้ไข่ก็
I will fulfill my
เมื่อกี้พี่ปาก็อยู่ด้านบนนะว่าจะไปฮิวใครคือโอเมน
ฟังอะโอเมน
อืม แรกว่าจะเข้าไป
พี่ยังไม่ได้เข้าไปไหนเลย
ตอนแรกว่าจะเข้าไปในสมองก็ไปฮิวไงแล้วก็ไอตัวสกายโผล่มาทางขวาว่าเมาส์กูแปลกๆเมาส์กู
ฟูนะฟูนะ
กูอ่ะไม่มีตังค์อ่ะ
ได้ปะ
ฮาร์ปก็ได้นะเราจริง
ไอ้ฟอสถ้าทางนั้นก็ฟอสมาเลยถ้างั้นต้องฟอสมาเลย
เหี้ยไม่ซื้อต่อ
My ult's not ready.
พอด้วยการแบบ
เพราะว่าไม่งั้นไหลไม่งั้นไหล
เป็นสู้ใช่ไหม เฮ้ยข้างบนพี่เฮ้ยผมโอ้ยผม
Enemy spotted A.
ค้าง อะไรเนี่ยผมค้างว่าผมสู้ไม่ได้เพราะผมค้างเนี่ย แม่งแบบที่อะไรไม่รู้
เฮียเอ้ย ไอโอเมนฝั่งนู้นโผล่มาพอดีเลย
Okay, they tried.
เฮีย
Now it's our turn.
อ่ะใครเอาไหมผมซื้อได้นะใครไม่มีตังค์อ๋อไม่พี่โอไม่มีตังค์
<laughs> ซื้อป่ะล่ะ
I can buy I can buy bro
หนึ่งนะหนึ่งโอเคเข้าแล้ว
อ่ะไม่เอาไม่เอาก็ไม่ต้องเอาแล้วแต่ไม่งอยแล้วดีกูไม่เปลืองตังค์ เฮ้ยพี่ปาหกตัวว่ะเกินพี่ปาเกิน
วีโก้กระบะเหรอ
อาราสบิโก้
บีบี
ชอบซูซูกิมากว่ะ
สามคนนะหา
อ่ะอีซูซูป่ะ
<laughs> เฮ้ยเข้ามาแล้วพี่
นี่ขอบคุณพี่ขอบคุณพี่เพชรขอบคุณพี่
Sky's out!
เฮ้ย
เพชร
Reloading.
ซ้ายใกล้มีซ้ายใกล้มีพี่ปาซ้ายใกล้มี
โอ้
อืม
ออฟออฟออฟ
โอ้ อืมกูน่าจะบายดิ้งก่อนไอ้เหี้ย
Go get him.
เคโออะเคโออะ
Reloading. Satchel out.
แล้วมันยังไม่แพ้นะใจเย็นนะมันยังไม่แพ้นะ
โอ้
เอาเหรอ
Last player standing.
เออกูก็ลืมดูไอ้เหี้ยแม่งกูไม่น่ารีบเข้าเลยเพิ่งเห็นนึกว่าแม่งแพ้แล้ว แม่งโยกแล้ว
ไอ้เชี่ย
เออ
แม่งโยกแล้วเหี้ยกำลังแบบเออไม่วัดดีกว่า
เอ อ
I know
เย้
what must be done.
ย สะบัดไม่ทันเลยกู Spectre มันสะบัดยากอะเวลาเล็งแล้วเล็งตัวไกลกับตัวใกล้
ก็บอกแล้วว่า Spectre เวลาซูมอะมันคุมปืนไม่ได้ต่อให้แบบว่าข้อมือมึงแบบว่าคมแบบเนียนกริบแม่งก็ไม่เอาไม่อยู่เพราะปืนมันสายแบบไร้เหตุผลน่ะ
สเปกเตอร์ต้องวิ่งยิง
เป็นเดินยิงที่แท้ทรู
เจอรีป่ะอย่างที่
โกดแล้วกันกลับมาต้นกำเนิดของเรา ความภาค
Bomb buddy out.
เฮ้ยโอ้ไอ้เหี้ย
แม่งเลยดิ
Enemy spotted A.
มีเป็นออฟเลยเกือบแตกดีนะดีนะแม่งไม่แม่น
Reloading.
มีระวังนะเพื่อน
อุ้ยเชี่ยกูยิงวัดกับตัวด้านล่าง อยู่
Satchel I've got your trail.
ขวาใกล้เลยพี่ปั๊กไอพี่เป็นขวาใกล้เลยพี่อืม
เสร็จ ยิงมันดิหา
มีตัวสลิงแม่งไอ้เหี้ย
เดียวเอ้ย
ไอ้พี่เพชร
Last player
เฮ้ย
พี่เพชรโดนไอ้พี่ปา
standing.
โอ้โห
โดนตัวดัก
ไม่สวยว่ะ
แม่งดัก
เฮ้ย skin ใหม่
สกายสะกิดนิดนึงมันก็ตายแล้ว
ไอ้เหี้ยเสร็จยิงไป55เหี้ย
My power does not ebb. Ask for aid and you shall receive.
พอไหมพี่ยังไง
พอ
พอไหมพี่ปั๊ก
ซื้อ
ตอนนี้เท่าไหร่อะ
ราวที่7
ฟอสฟอส ไม่ต้องเต็มอ่ะไม่ต้องเต็มนะ เพราะว่าตาหน้าน่าจะไปได้ถ้าเกิดว่า
จะเจ้ดีกว่า
แล้วตาหน้าเราบายสู้
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวดูอุ้ยอุ้ยมัน 50อีกแล้ว ตอนแรกไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอก็มีไอ้เหี้ย
มันวาร์ปยังไงวะไอโอเมนตัวนี้มันอยู่ด้านบนพี่ปั๊บ
เอสองตัวเอสอง
ยาว ลงมาแล้ว
โอ้โหเหี้ยกูยิงไม่ตายสวยพี่เพชรซ้ายมีพี่เพชรซ้ายมีซ้ายมีซ้ายมี
น่าจะเข้าไปแล้วพี่
Last player standing.
โอ้โห22
โอ้โดนแล้วนะ ไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่ skin
แต่ Sheriff มัน skin ใหม่
ใช่
Don't get shot. Human brains are hard to replace.
โอ้อะไรเหี้ย ไอพี่มาไอวอลตรงนี้พี่ ถ้าเอมามึงไอวอลเอ้ยมึงไอวอลเลยก็ได้มันจะได้เข้าได้ฝั่งเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสมองให้
ไอพี่มายืนตรงนี้พี่มายืนตรงนี้ยืนตรงนี้มายืนตรงนี้เลย ถ้ามันอยู่ตรงนี้ ปิดเลยพี่ปิดเลยปิดเลยก็ได้ ไม่เอาทางตรงดิวันหลังอะ
กูไม่เข้าใจความหมายมึงเว้ยกูยังนึกภาพไม่ออกเว้ย
เข้าทางยาวอย่างงี้ที่กูทำตลอดทางยาวแล้วก็ไอวอลยาวไปอย่างงี้
อ๋อ เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
ห่วยเอ้ย ไม่มา
มันวางแล้ว ปล่อยให้มันวาง
Spike planted.
เพราะว่ามันวางอย่างงี้ไงมันเลยวางได้
โอ้เต็มเลยไอ้เหี้ย
ลองถอยลงมาก่อนลงมาก่อนไม่ต้องรีบลงมาลงมาเอาไป คิวตัวเองก่อน โอ้สี่ตัวไอ้เหี้ยพ่อ สี่ตัวตรงนั้นหมดเลย
แตกแตก แฟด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 แล้วแฟดแล้วเข้าได้
ไม่ต้อง
โอ้โห เนี่ยพอพี่ตะโกนว่าแฟดต้องเข้าเลย มันต้องเข้าพร้อมกัน
I'm the last thing they'll see before they die.
เมื่อกี้ แฟดไปสองตัวนะเว้ย
ยอมอีกแล้วเหรอไม่ยอมเว้ย ไม่ยอมเว้ย พวกกูมาสี่คนน่ะมึงคิดว่ามึง
เล่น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 ให้ถึงสุดไปก่อน warm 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 เราอย่า warm น้อยคือถ้าแพ้ก็แพ้ขาดไปเลยเพราะว่าถ้า warm น้อยเดี๋ยวตาหน้าก็เนี่ยเดี๋ยว warm อีก เรา warm ตาเดียวพอเราอย่า warm กันหลายตา
สวยแล้วแหละสวยพี่สวยอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละถูกต้อง
ตัวเดียว
แต่ถ้าเลน่ามามันเข้าเว้ยเพราะว่าเลน่าส่วนใหญ่มันจะมากับทีม
มี
นี่เจ๊
มีเห็นเจ็ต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 
มาแน่เอ้ย